สวัสดีค่ะ คุณครูนาโอมินะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทย และสระที่เราจะเรียนกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันที่สระเอา สระเอา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวให้เราไปประสมคำกันนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาประสมคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ ภาพนี้ค่ะ ภาพ เต่า ภาพ เต่า ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า ภาพนี้ค่ะ ภาพ เห่า เห่า หอ เอา เหา ไม้เอก เห่า หอ เอา เหา ไม้เอก เห่า ภาพนี้ค่ะ ภาพ เป่า เป่า ปอ เอา เป่า ไม้เอก เป่า ปอ เอา เป่า ไม้เอก เป่า ภาพนี้ค่ะ ภาพ เท้า เท้า ทอ เอา เท้า ไม้โท เท้า ทอ เอา เท้า ไม้โท เท้า ค่ะ ภาพถัดไปนะคะ ภาพนี้ค่ะ ภาพ ภูเขา ภูเขา พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ภาพ รองเท้า รองเท้า รออ งอ รอง ทอเอา เทาไม่โท เท้า รองเท้า รออ งอ รอง ทอเอา เท้าไม่โท เท้า รองเท้า ภาพนี้ค่ะ เลขเก้า เลขเก้า ลอเอ ขอ เลข กอเอา เกาไม่โท เก้า เลขเก้า ลอเอ ขอ เลข กอเอา เกาไม่โท เก้า เลขเก้า ภาพนี้ค่ะ ภาพ กุ้งเผา กุ้งเผา กอ อุ งอ กุงไม่โท กุ้ง ผอเอา เผา กุ้งเผา กออุ งอ กุง ไม้โท กุ้ง ผอเอา เผา กุ้งเผา ภาพนี้ค่ะ ภาพ กระเป๋า กระเป๋า กรออะ กระ ปอเอาเป่าไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า กรออะ กระ ปอเอาเป่าไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ กระเป๋า กระเป๋า กุ้งเผา กุ้งเผา เลขเก้า เลขเก้า ภูเขา ภูเขา รองเท้า รองเท้า เห่า เห่า เป่า เป่า เต่า เต่า เท้า เท้า ค่ะเมื่อเด็กๆอ่านประสมคำสระเอาเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้านี้เลยค่ะ เด็กๆจะเห็นคำศัพท์นะคะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแต่ละช่องนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านประสมนะคะและนำภาพที่อยู่ในถุงพลาสติกนี้มาติดให้ตรงกับคำศัพท์ค่ะ ค่ะและสำหรับการผสมคำสระเอาคุณเรานี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ